บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโชคดีปรโลกานนท์นักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ บ่งบอกคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน
ที่จริงผมจะใช้ในเรื่องของ หลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะและมันมาเชื่อมโยงในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราจะเห็นว่าเรา สร้างปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพขึ้นมาไม่ว่าจะอาหารการกิน หรือว่า ยารักษาโรค หรือว่าที่อยู่อาศัยเราก็ใช้ ต้นไม้เป็นเครื่องมือ
โชคดีปรโลกานนท์เกษตรกรอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต มุ่งมั่นในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและผืนป่า ให้คงความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ถ้าใช้อย่างเดียวเนี่ยคนรุ่นหลังก็จะบอกว่าทรัพยากรทั้งดินทั้งน้ำทั้งป่าเนี่ยหมดกับรุ่นของเรา มันเป็นตาบาปเพราะฉะนั้นหน้าที่ของรุ่นของเราเนี่ยนอกจากการใช้แล้วจะต้องส่งผ่านทรัพยากรนี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรา ต้นไม้เนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ตอนนี้ เรื่องวิกฤตเรื่องอาหาร ก็อยู่กับต้นไม้ใช่ไหมวิกฤตเรื่องของโลกร้อนก็ใช่ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคน จะต้องมาเติมสีเขียวให้กับผืนโลกผืนดิน
ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เราทุกคนจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่คู่ชุมชนและสังคมตราบนานเท่านาน ไทยเบฟขอบันทึก โชคดีปรโลกานนท์นักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน